สวัสดีครับ เรื่องเลือกตั้งท้องถิ่น โดยเฉพาะการเลือกตั้งอบตนี่จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวพวกเรามากเลยนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินที่เขาใช้หาเสียงกันเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรได้บ้าง วันนี้เรามาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันครับ มาเจาะลึกกฎเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งอบตของไทยให้เข้าใจกันแบบเคลียร์ๆไปเลย คำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือ เงินหาเสียงเนี่ยเอาไปใช้อะไรได้บ้าง อะไรที่ทำได้และอะไรที่ทำไม่ได้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันแบบชัดๆ จากข้อมูลของกกตโดยตรงเลยครับ และนี่แหละครับคือข้อมูลตรงจากกกตหรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเลยนะฮะเขากำหนดไว้เป๊ะๆเลยว่าค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งอบตเนี่ยมีได้ทั้งหมด 12 ประเภทด้วยกัน เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละข้อเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราจะแบ่งเรื่องราวทั้งหมดออกเป็น 5 ส่วนหลักๆ ด้วยกัน ก็คือเริ่มตั้งแต่ค่าใช้จ่ายตอนสมัครเลย แล้วก็ไปดูเรื่องการสร้างทีมงานกับอุปกรณ์ต่างๆ การทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ การลงพื้นที่จัดกิจกรรม และสุดท้ายที่สำคัญมากคือกฎเหล็กที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลย ค่าใช้จ่ายในการสมัคร ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายก้อนแรกสุดที่ผู้สมัครทุกคนต้องเจอเลยครับ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับ ก็จะมีพวกค่าธรรมเนียมการสมัคร ค่าถ่ายรูปผู้สมัคร ค่าใบรับรองแพทย์ แล้วก็พวกค่าถ่ายเอกสารต่างๆ ที่จำเป็น รวมไปถึงค่าคัดสำเนาข้อมูลภาษีด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยครับ โอเค พอสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการฟอร์มทีมงานครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตามมาเหมือนกัน มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับค่าใช้จ่ายของทีมงานเนี่ยนะครับ หลักๆ เลยจะแบ่งได้เป็น 3 ก้อนใหญ่ ๆ ครับ ก้อนแรกเลยก็คือค่าจ้างแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยหาเสียง คนที่ไปติดป้าย หรือคนที่เดินแจกใบปลิว ก้อนที่ 2 ก็คือพวกของใช้สำหรับทีม อย่างเสื้อแจ็คเก็ต หมวก หรือเสื้อทีมอะไรแบบนี้ และสุดท้ายก้อนที่ 3 ก็คือค่า support อื่นๆ ครับ เช่น ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม หรือแม้กระทั่งค่าจัดอบรมให้ผู้ช่วยหาเสียงครับ มาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าน่าจะใช้งบประมาณเยอะที่สุดส่วนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือเรื่องของการโฆษณา และการใช้สื่อต่างๆ เพื่อที่จะเข้าถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ทางกกตเขาก็เปิดกว้างนะครับ อนุญาตให้มีค่าใช้จ่ายได้หลายช่องทางเลย ตั้งแต่สื่อแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันดี อย่างหนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ ไปจนถึงการทำป้ายหาเสียงทำแผ่นพับ และที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ คือการหาเสียงผ่านโลกออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียต่างๆ หรือแม้กระทั่งอีเมล ทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถนำมาคิดเป็นค่าใช้จ่ายได้หมดเลยครับ นอกจากการใช้สื่อโฆษณาแล้วเนี่ยนะครับ อีกอย่างที่เป็นหัวใจสำคัญของการหาเสียงเลยก็คือการลงพื้นที่จริง การจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีค่าใช้จ่ายตามมาเหมือนกันครับ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเรื่องของค่าสาธารณูปโภค พวกค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์อะไรแบบนี้ คือถ้าใช้บ้านของตัวเองเป็นศูนย์หาเสียงเนี่ย จะสามารถเอามาคิดเป็นค่าใช้จ่ายได้นะครับ แต่คิดได้เฉพาะส่วนที่เกินจากการใช้งานปกตินะครับ คือเขาเทียบกับช่วงก่อนหาเสียง ทำแบบนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เอาค่าใช้จ่ายส่วนตัวมาปนกับค่าใช้จ่ายหาเสียงนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีพวกค่าเช่าสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศหาเสียง หรือว่าเวทีสำหรับปราศรัย ค่าเช่าอุปกรณ์อย่างพวกเครื่องเสียง ค่าเช่ารถ แล้วก็ค่าน้ำมันสำหรับเดินทางอ๋อแล้วก็รวมไปถึงค่าที่พักด้วยนะครับ ในกรณีที่ต้องเดินทางไปหาเสียงไกลๆ เอาละครับ หลังจากที่เราดูกันไปแล้วว่าค่าใช้จ่ายมีประเภทไหนบ้าง คราวนี้เรามาดูส่วนที่เป็นหัวใจหลักกันบ้างดีกว่าครับ หรือก็คือกฎสำคัญที่ผู้สมัครทุกคนต้องรู้ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลย จำเลขนี้ไว้ให้ดีเลยครับ 180 เลขนี้สำคัญมากๆ เพราะมันคือจำนวนวันที่ผู้สมัครสามารถเริ่มคำนวณค่าใช้จ่ายในการหาเสียงได้ ซึ่งเขานับย้อนหลังไป 180 วันก่อนที่ตำแหน่งจะครบวาระนั่นเองครับ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองดูตัวอย่างนี้ สมมติว่าการเลือกตั้งอบตจะครบวาระวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 การคำนวณค่าใช้จ่ายก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เลย แล้วการหาเสียงก็จะไปสิ้นสุดตอน 6 โมงเย็นของวันก่อนเลือกตั้ง ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย จะต้องถูกนำไปรายงานทั้งหมดเลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องจำไว้เลยนะครับ ก็คือวงเงินค่าใช้จ่ายสูงสุดในการหาเสียงเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันทั่วประเทศนะครับ ย้ำอีกทีว่าไม่เท่ากัน แต่จะถูกกำหนดโดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดของจังหวัดนั้นๆ เพราะฉะนั้นแต่ละจังหวัดก็อาจจะมีเพดานค่าใช้จ่ายที่ไม่เท่ากันได้ครับ โอเคครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ควรรู้กันไว้นะครับ 1. ค่าใช้จ่ายทั้งหมดต้องคิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้น 2. ถ้ามีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่มันดูไม่เข้าพวก จะต้องได้รับอนุญาตจากกกตก่อนนะครับถึงจะใช้ได้ และสุดท้ายถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ตาม ผู้สมัครควรจะติดต่อสอบถามโดยตรงเลยครับ ที่สำนักงานกกตประจำจังหวัด อันนี้ชัวร์ที่สุด และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า การที่มีกฎระเบียบเรื่องเงินเงินทองทองที่มันชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้แบบนี้เนี่ย มันจะช่วยสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจในระบอบประชาธิปไตยระดับท้องถิ่นของพวกเราได้ยังไงบ้าง ซึ่งนี่แหละครับคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของกฎเกณฑ์ทั้งหมดที่เราคุยกัน